ไม่บอกรู้เลย
มีผ่านไปกี่คนครับ
เคออเจออะไร
เราต้อง
200 ล้านคนครับ
เราต้องสร้างความสมดุลในสนาม
ไม่มีเลยทีแม่งกัน
รู้แต่ขนาดลิมิตไป
ได้ไง
ไปนะในเทก็ยังได้อยู่
ตัวไปสุดน้องตา โทษทีแล้วกัน
ก่อนมันโกงครับมันต้องเข้าชิงครับ
ผมมันเทพเจ้าตัวแสงยังไงล่ะโทษที
เบอร์สามหน่อยสี
ไอ้ยังไม่จบอีกเลยนะ จำนำมาอยู่เลยนี่ กูจะที่กองเหรอ
แพ้ไหว
ไอ้เราจำนำมาอยู่เลย
เท้าดีไม่รู้อยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
นี่เบียด
มาตีมารออยู่
ตัวละ5 เม็ดเนี่ยอะไร
โอ้ยแย่คนรวยคอ
สนใจมาแลกกันไหม
ไม่
ว่าหน่อยสี
หัวชิบหาย
โอ้
ไว้ยิงจาไว้
มาเลยไม่กลัวดิ
เป็นแสนเลย อันไหนบวก15
สี
23,000
แปะแปะ
หายใจหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆสิไม่ใช่ถอนหายใจ
ไม่จัวหน่อยสี จัวซีหน่อยสี
เบอร์เหลือกี่ใบนะ
นี่นะ
เยอะ
จัวซีสองสามสี่ทิ้งมือ
ไม่เดียวได้ไหม ไม่เดียวแล้ว
เปิดไหม
เปิด
สกิล
ไม่เปิดก็ตาย
ใจเลื่อนหน่อย
ใช่
มาครับ อ้าวเขายกคอหนีไป
เฮ้ยยกคอคือเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ไม่มีใช้
ตอนนี้ใช้เยอะ
เอาไว้ตรงนี้ใช้เยอะมั้ง
อันไหนไม่ตัวนี้บ้างดิ
มาเดี๋ยวแบ่งแล้วแบ่งแล้วแบ่งแล้วแบ่งแยกมาแล้ว
เฮ้ยมันก็คอเยอะเกินเหรอ
อะไรอ่ะก็เธอละ5 เม็ดเอง
ไก่แปดจบด้วยอ่ะ
เอามา คอมมอน คอมมอน ก็เสกถอดคอให้ตายก็ไม่หมดแล้วจริง
ขึ้นเลย
ใจร้อนเลย
สองที่สองไลน์ แบทเทิล
เก่งเน็กซัสด้วยเก็บเคสวิชาแล้วหมดเลยแท้
คอ สกิล แล้วก็อ๋อไอ้มินิก็ได้เก็บจบ สามขี
โอ้ย
ไม่เกิดผ่าน
จัว อะไรอ่ะ ชาจัว
ไม่มีโซไลท์อื่นแล้วนะคุณ
ถ้าเราจะไปตั้งแต่เพิ่มมา
คอสเป็น3หรอ คอสเป็น3ลงมาที่6คนอ่ะ ลงมาเลย6ตัว
ใช่คือพวกตัวเลย
มองไปนี้ได้ยังลูก
ถ้าลง6ตัวได้ตอนนี้คือโรคจิตชิบหายเลย
จบไป
เอานะ
โอ้ โอ้โห
ผิด
ค่อย
สนาม
แล้วนี่ค่าสอบยัง
ตัวไหนมันเพิ่มพลังนะ
อยากอะไรยัง
ฮะ
ไอตัวไหนมันเพิ่มพลังนะ
จำได้ไหม
เน็กซัสใช่ไหม
พี่ลืมเลย พี่ว่าได้ยังไม่มาที่เดีย
ใบนินจาทั้งหมดบวก15,000ก็คือนอกจาก
อ่า
อันนี้ใช่ไหม
คุณชินใน3ตัวเฮียเนี่ยบวก 15,000
ที่เราตอนนั้นที่ผมถามว่าไปเท่าไหร่แล้วพี่บอกว่าฟรีอ่ะ
อ๋อมีพิมพ์แสดงว่าจบแล้วนะโอเคเอาตรงนั้นต่อไป
สามเวิร์น
โอเค
เข้าแบรนด์
อังกฤษ
โอเคราชาโบ
นางเอก24เข้ามาเลย เข้ามากันเลย
ทำลายเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ฮะ
ทำลายเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่เกิดอะไรเลยนอกจาก drop เพิ่มแล้วก็ call reserve เพิ่ม
ดอกเพิ่ม
ใช่ไม่เกิดอะไรเลยนอกจาก drop เพิ่มเข้ามาดิ เดี๋ยวสนใจจะวัดกันเปล่า
1 2 3
นี่นะ
อ่ะทำอะไรไป
1 2 3
2 3
มึงแพ้แน่กูบอกเลย
เชิญ
ไม่ใช่3เดี๋ยวเยี่ยนี่13,000 28
เออแต่มึงลุกได้ไงวะ
กูแพ้เหรอ
ก็เซ็กนะ
เออเชื่อแล้วกันเออนะก็มีแค่ไอเนี่ยเอาถูกแล้ว
เออ
กูนี่อยู่ อ่ะตี3,000
3,000เองอ่ะ
เอาไม่ต้องจ่ายที่อะไร
อ๋อพี่ให้การ์ดไปบ้างยังหรอ
ยัง
battle อ่ะ
ไม่ได้ให้เลยพี่
โอเค
battle ก็ยังเลยใช่ไหม
อ่ะ
ยูเซล่ะ
3,000 ปุ๊บไอเนี้ยขึ้นเป็น8ขึ้นเป็น8,000แล้วไอเนี้ยเสื่อม
อ่า อ่า
ขออีกใบ
อ่ะอันนี้ก่อนแล้วกันได้ครบสี่อันนี้ได้มีแค่สองใช่ไหมแล้วก็
อันนี้นะ
battle นะ
พี่สิเอาไม่อ๋อ
ขึ้นเป็น
เดี๋ยวนะมันบอกมอนเตอร์
13,000
มอนเตอร์
เลยเหรอ
แล้วไอเนี้ยก็เสื่อม
ไอ้เหี้ยนี่ไอเทม
อืม
มอนเตอร์อย่างเดียว
เสื่อมอัลติเมทได้ด้วย
ได้ขอแค่ไม่ถือโซคอ
แล้วก็
โหไม่มีโซคอคือมึงเสื่อมไม่ได้ใช่ไหม
สี่อ่ะ เอาแล้วนี่มึงตีอย่าง
ใช่
โอเค
ไหนอ่ะ
ตีเอาก็กูตีก่อน
ตีว่าเหรอ
อ่ะ 13,000
ไม่กูตีเดลิเวอร์เหลือทำอะไรบ้าง
ตายไปซะ
แล้วเนี่ยมึงตีไหน
ไปไหนดี battle
ตีกลางไง
รู้สึกมันเป็นคนโรคจิต
อ๋อนี่ตีกันไม่ได้มึงขอโปรเจกต์
ต้องโดนสี่
ไม่ใช่
ไว้นะ ไอ้ตรงเมื่อกี้เอาใหม่นะ
หนึ่ง
เอาไป
สามสี่
แล้วก็ใจ
ห้าหก
น่าจะ
โปรเจกต์ไว้
เจ็ดแปด
พวกนี้แหละ
คอ
แปดตัวเลยเหรอ
มียังอ่ะ
ไปที่คอ
ยังไม่ครบสามใช่ไหม
ใช่ไม่ภาษา
โอเคอ่ะได้
ได้จั่วจากดาบ
อ่ะว่ามา
อ่ะตีมา ไม่จะเสียแล้ว
พูดเองนะ
ใช่ไม่ได้
เออตีมา
สี่
ตีแฟด
นี่ดี ทีนี้
แปดมา
ตีนั่นแหละ
ทำไมนะ
มึงเริ่มดูคอกองนี้
ไม่บวกอะไรไม่บวกอะไรไอ้เหี้ยเสื่อมหนัก
หายเลยไหม
หายเลย
เสื่อมมา
เสื่อมหนักเลยแหละไอ้เหี้ย
ตัวสอง
อ่ะ
ไม่จะไปกลัว
ผ่าน
ว่าไป
ผ่านละ
รับไปดิ
ตี
เอาไฟนอลก่อนทำอะไรไหม
เอามา
อะไร
อันนี้ไม่ได้ก่อนแวนหยุดตีมาก่อน
สองตัวเลือกมา จ่ายสองจ่ายสอง
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เอากี่ตีอะตีแล้วก็เคาน์เตอร์ขอทำลาย
อ่ะเลือกมาสองใบ
กัน
ใบเนี้ยเพิ่งตี ใบนี้ใบที่กำลังตี
ทำไปว่า
ผ่าน
เพิ่งตีไม่สน เสื่อมสองใบหลัง
มันไม่ได้เสื่อมนะ
ว่าแต่ว่าไม่หลุด item เลยนะ
มันไม่รับแดม ไม่เป็นไร
หลุด
แฟดต่อ
แฟดมา
ถ้าไม่มีเวบีอ่ะ
คอ
เห็นชิน
ทำอะไรไหม
ไม่เอา
ชัวร์
อีพีให้ battle กี่ยังอ่ะ
ใช่ไหมวะ
เอาเดี๋ยวเอาไปก่อนว่าจ่ายแล้วใช่ไหมค่า
ใช่ด้วยไอ้เหี้ย
battle จ่ายแล้วไปไหนดี
เห็นชินเป็นคนละใบนะ
ครบแล้ว
อืม
อันนี้ก็สามอ่ะอันนี้อ่ะตัวงอ
อ่ะไป 13,000
ไม่ใช่อันนี้เกรดป่า
อันนี้
เท่าไหร่นะ
13,000
13,000
ครบเกินแล้ว
ก็ใส่มาไหม
แล้วทำไมไม่เอาฟ้า
ทำลาย
แตกปะ
มันอย่างน้อยจั่วนะ
เอาไป
มันต้อง
ถ้าไม่มีค่าก็แวนการ์ดไม่มีของได้ที
โอ้ยเมื่อยก้นนะเยี่ยตั้งนาน
อ้าวตี
เหลือกี่ตัว
เหลือนี้มีแค่บัดดี้ไฟท์
สี่ตัว
สี่ตัว
ใช่
รับไร
กูจ่ายหนีไปแล้วไอ้ตัวไม่รับแดมอ่ะ จ่ายตายหาไปแล้ว ยังจะรับไรก่อนตี
รับไร อันนั้นไม่รับ damage รับไร
จ่ายหนีไปแล้วตอนเห็นชิ้นนี่แหละ
ไม่สองตัวไง
ไม่ดูดคอไปวาง
อ๋อ
ใช่ย้ายคอย้ายสองตัวใช่ไหมตัวที่พลิกมาตัวนี้แล้วเอาอีกตัวที่ไม่ได้พลิกออกมาวางนี่
อ๋อ อ่า
อ่ะเอาว่าไป
แบท
หนึ่งสองสามสี่เหลือกี่ตัวนี้
มือตี
อ่ะรวมตัวนี้ด้วยก็สี่
หนึ่ง สี่ตัว
อ่ะเหลือตัวบล็อกสามเหลือไรเดียว ยอมเถอะ
ไม่ยอม
เอ้ยไม่
อ้าวว่ามา
เอาดีไหม
บล็อกไป
เอาปิวไป
ลืมดิ ตีเข้า
โดนแฟดได้ไหมวะ วัดใจไปเลย
เอาตี
สองฮิต
ว่ามา
เทคบัต
โอ้ย
ช่างมันเถอะ
เข้าจากมือ
อ้าวเหลืออีกสองตัว
อ๋อคุณสามารถคอจากมือก็ได้เหรอ
ตี
อ๋อ
สองเข้า เอ้ยเดี๋ยวมันหนึ่ง
ก็ตีไม่เข้าเลย
ไม่มันสามพัน
เอาเลยเข้า
ก็มาเข้าหนึ่งลุก
ตี
ไอ้เหี้ยมือ
โอ้
โหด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  อ่ะตาสองเลยทีเริ่มก่อนครับ
พอเราช้า
เฮ้ยทำไมไม่มีแต่ตัวเข้าชิงอ่ะครับ
เยี่ยมเลย
กาก
เหนื่อย
กระโดดไหม
เดี๋ยวนะของน้องเขา
เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ
17ลบร้อย
ผมไม่ได้เข้า
ไม่เป็นไรลูก
ขอที่เราใช้กันนะครับเกมเมื่อกี้
ใช่
เอาเนี่ย
ที่อยู่กันมามั้ง
โอเค
จบได้
แน่ใจเหรอ
ไม่แน่ใจ
ฮะ
หมด
เริ่มตายที่นี่
เล่นไป
จอมดาบ
ราเชล
ไม่ได้ขอ
ใช่
ไม่
มันไม่ใช่ดาบ
ของน้องวิตามิน
เออ
4 เอ้ย17 บาท
แมวมิซิเลีย
นี่นะมึงเนาะ
283เหมือนกัน
หนึ่งสอง
ที่เดียว
เฮีย ลงเทคอาวุธ
นี่บ้านใครอยู่ใกล้แถวนี้มาก
เนี่ย
ไหมมีอยู่ใกล้
ไอ้ดาวไง
เดี๋ยว
ทำไม
ไม่ได้จริงอ่ะ
ตีบาท
ทำไมไม่ได้กี่เฮีย ขอทักนี่ดิแล้วมึงก็จ่ายกิจได้
สาม
กลายมาเฟ้อนะ เฟ้อชิบหาย
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพัฒนา
ทิ้ง มา
ขอคอกล้าม ใช้หรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อ
จบ
ไม่ได้แบ็ค สาม
ขอคอ10 เมตรแล้วผ่าน
พัน
บอกแล้วขอคอ10 เมตร
แล้วมีตัวอะไรเรื่อยแบบที่
จบเทิร์น
เอาอะไรไหม
ถ้าไม่ให้หาเองก็ได้ ตีคอบู
นับไป
ผ่าน
เอ้าฮีโร่ได้นั่งแล้วเหรอ
จบแค่นี้แหละ
จ่ายสี่
คุยให้กินอยู่เป็นจากกล้วย
ขอขัดปริมาณอะไรวะ
โอเค
สี่ของ ผ่าน เฮ้ย เอาไป
แกมโร
ไลท์ ไอ้นั่นแหละลง
น่าจะตายแล้วแหละ
จ่ายหกลง
จบเอาไว้กันนี่แหละมา
ได้ไปเก็บมาเกมสาม เอ้ยเท่าไหร่บ้างอ่ะ
18
ไม่รู้ดูก็รู้สึกอะไรบ้าง เราจะว่าแล้วรู้สึกมันง่วงสามโมงอะไรเงี้ย
ไอ้ปีระเบิดด้วยนะ
ระเบิดแล้วดูเจนของที่ระเบิดไป
รีเช็ค
แช่เย็นไส้กร
จะทำได้แต่ว่า
โอ้ยที่เป็นที่อะไรเสียงสาม
แบบนี้ดีกว่า
ตามไม่ได้
จ่ายสาม
เดี๋ยวใครมาแล้วอ่ะ
ลงจอมดาบดาบกระบี่ ทั้งหมดในมือ
ตายแล้ว
เทคเมื่อลงไม่ติด
นั่งเลยสบายสบายนะไม่
เพราะไม่มี ติดอันนี้นะ
ไม่ลงไม่
เบรฟ
เกมโกง
เราไม่ระเบิด
มืออะไร
แล้วก็
4 4 5
ยา เบรฟ
ดูโซน
แล้วไอ้เขาเรียกไม่ตกลงเขาไม่ต้องไปเลย
สองใบ
ใช่ไหม ยาว
ไม่แต่เรียนอยู่ดีออนไลน์
ไม่แต่ก็เรียนที่นี่ไง
เท่าไหร่นะโอ้12,000
ใช่ใช่
แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ในนคร
23,000ตีเสร็จถ้าติดสองเบรฟลุก
งงกลัวเกมการกัน
ไม่ได้มหาลัยต่อ
ก็บอกแล้วขอคอ10 เมตรนี่
ต้องบอกเองแล้ว
ปริญญาเอกเลย
ต้องบอกโทรแล้ว
ปริญญาโทเลย
เอ้ยมีตังค์มีเวลากับพี่เอด้วย
รวยวันนั้นเลยวันนั้นก็ไม่รอดแม่นะคนอื่นก็แพ้แต่ว่า
นอนแล้วมาคงฉายตายต่อให้ไม่เรียนแพ้เวลามากที่หาย
ก็
เราก็ประมาณโรคเขาด้วยนะ
นี่ไง
แล้วไม่ว่า
แล้วคนที่ไปเล่นเกมกาเขาทุกวันอย่างเอ็กซ์คุณก็บอกอยู่วันไม่ทำอะไร ให้ลูกน้องไปซื้อของแล้วเล่นไอ้PUBG อยู่ไหนเอ็กซ์
อ่ะรออยู่จ้ะ
ไม่ได้หกว่ะ
ติดแล้ว เปิดทำที่ไหน จั่วไป ยังไม่ได้เอาคอเลย
ชีวินชีวิน
จ่ายสาม
ไม่มีด้วย
สาม
แล้วมีก็ใส่ไปนะ
ผ่านนะ
ผ่านนะ
ไม่สามก่อนเลย
เฮ้ยลืมไปสิงโตไม่ใช่ไม่ใช่สามเนี่ยโอ้ อ๋อเฮ้ยเขารู้แล้ว
5,000ผ่าน
ผมไม่ตัวแล้ว ไม่ลงเลย
เดี๋ยวเราวันนี้พี่ขอคิดก่อนนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกมีอะไรวันนี้ มาม่า
มาม่าสองน้ำสองค่าแข่ง
มาม่าสองทงสองเลยเหรอวันนี้
ใช่ มาม่าหนึ่งกับเป็ด
อ๋อทุ่งนี้
เป็ดยังไม่ได้กินเลย
อ๋อเราเอาด้วยไหม
ไม่ต้องแล้วไม่ทัน
ใช้แค่มาม่าหนึ่งใช่ไหม
ใช่มาม่าหนึ่งน้ำสอง
สอง
จบค่าแข่ง
น้ำสองมีแค่นั้นเองใช่ไหม
แล้วก็ค่าแข่ง
105
จบนี่เหรอ
เกินร้อยแสดงว่าพอดีได้ โอนมาแบบตรงเลขได้ถ้าเกินร้อย
เฮ้ยมา ไม่นะเดี๋ยว
ไอ้ผู้แห่งปี
ค่อนข้างสม่ำเสมอนะ110แต่ไรระดับนี้ก็105
ผ่านเลยเหรอ ไม่เอามางัดเลยเหรอ5,000เอง
ไม่งัดเยี่ย4,000
พันโง่บีพี5,000คุณไม่กล้างัดเหรอ
ทำไมต้องลามกกับ
1-4
ไอ้มาจากไอ้ยอดคนไอ้นั่นน่ะยอดคน
แล้วผ่านแล้วผ่าน เอาไป
อ้าว2-0นะครับ
ร่างแรกจะลงแล้ว
รอดก็ชนะ
หน้าเหรอ
เคออสชนะไป
เนี่ยมันมาฆ่ามันเลย